แนะนำบท Al harggoh บท Al harggoh เป็นบทมักกิยะห์มีห้าสิบสองโองการ บทเริ่มด้วยการกล่าวถึงสภาพอันน่ากลัวของวันกิยามะห์ และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อวันนั้น รวมทั้งการลงโทษของอัลลอฮ์ต่อผู้ที่ดื้อดึงและปฏิเสธศรัทธา บทนี้ได้กล่าวถึงเหตุการณ์และสภาพอันน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นขณะที่มีการเป่าสังเป็นครั้งแรก สรรพสิ่งต่างๆที่อยู่ในจักรวาลเช่นชั้นฟ้าแผ่นดินและภูเขาจะแตกสลายอย่างไม่เป็นระเบียบ บทนี้ได้กล่าวถึงสภาพของผู้ศรัทธาที่รับความสุขและสภาพของผู้ปฏิเสธที่รับความทุกข์ โดยที่บรรดามุมินผู้ศรัทธาจะรับบันทึกของพวกเขาทางเบื้องขวา และรับการยกย่องและความโปรดปราน ส่วนกาเฟรผู้ปฏิเสธศรัทธาจะรับการเหยียดหยามและเย้ยหยัน หลังจากได้กล่าวถึงสภาพของผู้ที่ได้รับเกียรติและไร้เกียรติแล้ว ก็ได้มีการสาบานยืนยันถึงความสัจจะของท่านรอซูล และสิ่งที่ท่านได้นำมาจากอัลลอฮ์อีกทั้งได้ตอบโต้การกล่าวเท็จของพวกมุชริกีนที่อ้างว่าอัลกุรอานนั้นเป็นเล่ห์กลและคำพยากรณ์ หลังจากนั้นได้กล่าวถึงหลักฐานอันแน่นอนในความเป็นสัจธรรมของอัลกุรอาน และการรักษาอามานะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในการเผยแพร่บัญญัติศาสนาตามที่ได้ถูกประทานลงมาให้แก่ท่าน บทได้จบลงด้วยการสรรเสริญให้เกียรติอัลกุรอาน และชี้แจงว่าเป็นความเมตตาแก่บรรดามุมินผู้ศรัทธาและเป็นความเศร้าโศกแก่พวกกุฟฟาร์ผู้ปฏิเสธศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
Al harggoh.
สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนคือวันกิยามะห์
ما الحاقة.
สิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั้นคืออะไร
وما أدراك ما الحاقة.
และอันใดเล่าทำให้เจ้ารู้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนั้นคืออะไร
كذبت ثمود وعاد بالقارعة.
พวกสมุทและพวกอาดได้ปฏิเสธวันกิยามะห์
فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية.
ส่วนพวกสมุทได้ถูกทำลายด้วยเสียงกัมปนาทที่น่ากลัว
وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية.
ส่วนพวกอาร์ตถูกทำลายด้วยลมพายุที่หนาวเหน็บและเสียงดังก้อง
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام.
حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
พระองค์ทรงให้ภัยนี้เกิดขึ้นแก่พวกเขาเจ็ดคืนกับแปดวันต่อเนื่องกันแล้วเจ้าจะเห็นกลุ่มชนนั้นนอนตายอยู่เช่นนั้นประหนึ่งต้นอินทผลัมที่ข้างในกลวงล้มระเนระนาด
فهل ترى لهم من باقية؟
แล้วเจ้าจะเห็นอะไรหลงเหลือบ้างสำหรับพวกเขา
وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة.
ฟิรเอาและพวกก่อนหน้าเขาและพวกมุตาฟิกาตได้กระทำความผิด
فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية.
พวกเขาได้ฝ่าฝืนต่อศาสนาทูตของพระผู้อภิบาลของพวกเขา ดังนั้นพระองค์จึงทรงลงโทษพวกเขาอย่างหนัก
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية.
เมื่อน้ำท่วมสูงขึ้นแท้จริงเราได้บรรทุกพวกเจ้าไว้ในเรือของนัว
لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
เพื่อเราจะได้ทำให้มันเป็นเครื่องเตือนสติแก่พวกเจ้า และหูที่พร้อมจะรับฟังเพื่อจะได้จดจำมันไว้อย่างแม่นยำ
فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة
ครั้นเมื่อเสียงเป่าครั้งแรกถูกเป่าขึ้นโดยสัง เป็นสัญญาณแจ้งให้ทราบถึงวันกิยามะห์
وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة.
แผ่นดินและเทือกเขาจะถูกยกขึ้น แล้วมันทั้งสองจะถูกกระแทกกันแตกกระจายเป็นผุยผง
فيومئذ وقعت الواقعة.
ในวันนั้น วันกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้น
وانشقت السماء فهي يومئذ واهية.
และชั้นฟ้าก็จะแยกออก แล้วมันจะอ่อนกำลังลงอย่างไม่เป็นระเบียบในวันนั้น
والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية.
และมาลักก็จะปรากฏอยู่บนเวหา และมาลายกาจำนวนแปดท่านจะทูลบัลลังก์ของพระผู้อภิบาลของเจ้าไว้ในวันนั้น
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
วันนั้นพวกเจ้าจะถูกนำมาอยู่ต่อหน้าพระองค์ไม่มีความลับอันใดจะถูกปิดบังแก่เจ้า
فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه.
ส่วนผู้ที่บันทึกของเขาจะถูกนำมายื่นให้ทางเบื้องขวาของเขา เขาจะกล่าวว่ามาอ่านบันทึกของฉันสิ
إني ظننت أني ملاق حسابيه.
ความจริงฉันคิดว่าฉันจะได้พบบัญชีของฉัน
فهو في عيشة راضية.
แล้วเขาจะมีความเป็นอยู่อย่างสุขสำราญ
في جنة عالية.
ในสวนสวรรค์อันสูงส่ง
قطوفها دانية.
การเด็ดผลไม้ของมันอยู่แค่มือเอื้อม
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
พวกเจ้าจงกินจงดื่มอย่างเกษมสำราญ เพราะสิ่งที่พวกเจ้าได้กระทำเอาไว้ในวันเวลาที่ได้ผ่านมา
وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
ส่วนผู้ที่บันทึกของเขาถูกนำมายื่นให้ทางเบื้องซ้ายของเขา เขาจะกล่าวว่า ฉันภาวนาที่จะไม่ให้บันทึกของฉันถูกนำมายื่น
ولم أدر ما حسابيه.
และไม่รู้เสียเลยว่าบัญชีของฉันเป็นเช่นใด
يا ليتها كانت القاضية.
โอ้หากว่าความตายได้เกิดขึ้นเสียก็จะดี
ما أغنى عني ماليه.
ทรัพย์สมบัติของฉันไม่ได้คุ้มกันฉันเลย
هلك عني سلطانيه.
อำนาจของฉันก็ได้สูญสิ้นไปจากฉันแล้ว
خذوه فغلوه.
จะมีคำบัญชาแก่มาลาอิกะฮ์ว่า จงนำเข้าไป แล้วล่ามตรวนเสีย
ثم الجحيم صلوه.
แล้วโยนเขาเข้ากองไฟนรก
ثم في سلسلة ذرعها سبعون ذراعا فاسلكوه.
แล้วล่ามโซ่เขา ซึ่งความยาวของมันเจ็ดสิบศอก
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
แท้จริง เขาไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่
ولا يحض على طعام المسكين.
และเขาไม่ได้ส่งเสริมให้อาหารแก่คนขัดสน
فليس له اليوم هاهنا حميم.
ดังนั้นวันนี้ เขาจะไม่มีเพื่อนสนิทณที่นี้
ولا طعام إلا من غسلين.
และไม่มีอาหารอย่างใดนอกจากน้ำหนองที่ไหลมาจากแผลของชาวนรก
لا يأكله إلا الخاطئون.
ไม่มีผู้กินมันนอกจากบรรดาผู้กระทำความผิด
فلا أقسم بما تبصرون.
เปล่าเลย ข้าขอสาบานต่อสิ่งที่พวกเจ้ามองเห็น
وما لا تبصرون.
และสิ่งที่พวกเจ้ามองไม่เห็น
إنه لقول رسول كريم.
แท้จริงอัลกุรอานนั้นคือคำกล่าวของศาสนทูตผู้ทรงเกียรติ
وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون.
และไม่ใช่คำกล่าวของนักกวีส่วนน้อยเท่านั้นที่พวกเจ้าศรัทธา
ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون.
และไม่ใช่คำกล่าวของนักพยากรณ์ส่วนน้อยเท่านั้นที่พวกเจ้าใคร่ครวญ
تنزيل من رب العالمين.
เป็นการประทานมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก
ولو تقول علينا بعض الأقاويل
และหากเขามัวหมัดเสกสรรกล่าวคำเท็จบางคำแก่เรา
لأخذنا منه باليمين
เราก็จะจับเขาด้วยความมั่นคง
ثم لقطعنا منه الوتين.
แล้วเราก็ตัดเส้นชีวิตให้ขาดไปจากเขา
فما منكم من أحد عنه حاجزين.
ดังนั้นจึงไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเป็นผู้คุ้มกันเขาได้
وإنه لتذكرة للمتقين.
และแท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นข้อเตือนสติแก่บรรดาผู้ยำเกรง
وإنا لنعلم أن منكم مكذبين.
และแท้จริงเรารู้อย่างแน่นอนว่า มีบรรดาผู้ปฏิเสธอัลกุรอานในหมู่พวกเจ้า
وإنه لحسرة على الكافرين.
แท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นการเศร้าโศกเสียใจแก่บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา
وإنه لحق اليقين.
และแท้จริงอัลกุรอานนั้นเป็นความจริงอันเที่ยงแท้แน่นอน
فسبح باسم ربك العظيم.
ดังนั้นเจ้าจงให้ความบริสุทธิ์ด้วยพระนามแห่งพระผู้อภิบาลของเจ้าผู้ยิ่งใหญ่